สวัสดีค่ะ วันนี้ kunya channel จะมาทำ ย่างหมูสามชั้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าหมูน่ะจะเป็นชั้นๆนะคะ ต้องเลือกลักษณะนี้นะคะ เราซื้อมาเราก็มาทำการล้างซะก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ทำความสะอาด มันจะมีขนหมูติดอยู่นะคะ แล้วก็จะอาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ที่จะ ทำให้หมู ไม่มีกลิ่นเหม็น ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็ ทำให้ขนหมู นะคะหายไปด้วยนะคะ
ฝึกงานว่าที่นายกคนที่ 31นะฮะไปดูประวัติหน่อย ไปยังไงมายังไงนะเอาประวัติมาบอกคุณผู้ชมล่วงหน้าเลยนะก่อนที่จะถึงวันนั้นนะฮะ คุณเกิดที่สหรัฐอเมริกาเหรอ โอ้
เราก็จะเอาเฉพาะส่วนของหนังหมูนะคะ ได้ที่แล้วนะคะเราก็จะได้หนังหมูลักษณะนี้เราเอาส่วนที่เป็นหนังนะคะ ลงไปทำความสะอาดนะคะ ก็จะได้หนังหมูแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรา นำหมูสามชั้นไปทำความสะอาดแล้วก็ไปกำจัดขนแล้วก็กำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ มาแล้วนะคะแล้วก็จะมาทำการหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆลักษณะนี้นะคะ เราก็จะได้หมูสามชั้นนะคะ ที่หั่นแล้วนะคะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการหมักนะคะ เริ่มด้วยเราจะใช้ เต้าหู้ยี่นะคะใส่ลงไป ใส่เต้าหู้ยี่ลงไปแล้วก็ใส่ พริกไทยนะคะใส่พริกไทยพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ น้ำซอส นะคะใส่น้ำซอสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตอนนี้เราก็จะยังไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไป จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้า นะคลุกเคล้าให้ ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ พักเอาไว้นะคะ30 นาทีเป็นอย่างน้อย เราจะเพิ่ม อันนี้ก็จะทำให้ความเค็มของ เต้าหู้ยี่แล้วก็ น้ำซอสของเราเนี่ยมี รสชาติเบาลงนะ แล้วก็จะทำการ คั้น นะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนมองดูแล้ว สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่า พอดีแล้วเราก็จะทำการ หมักเอาไว้นะคะ เราจะไม่ไปย่างเลยทีเดียว เราจะต้องใช้ การหมักเอาไว้อย่างน้อย 30 นาทีนะคะ จากที่เราหมักหมูสามชั้นเอาไว้ นะคะ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการย่างนะ ก่อนอื่นเราก็จะ วอร์มกระทะก่อนนะคะ แล้วก็จะลดไฟลงมา ปานกลางนะคะ 800 นะคะ เราก็จะทำการย่าง หมูสามชั้นที่เราหมักด้วยเต้าหู้ยี่แล้วก็น้ำซอส พริกไทยนะคะ มาดูนะคะว่าจะมีความนุ่ม อร่อย แค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็จะในขั้นตอนการย่างนะคะ การย่างหมูสามชั้นนะคะ เราจะ ทำการ ย่าง ก็จะปิดฝาก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ให้เนื้อ สุกนะคะ แล้วค่อยมา กลับด้านอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้าย เราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เราย่างในกระทะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาเอาไว้นะคะ แล้วค่อยมากลับด้านอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะมากลับด้านหมูนะคะ เพื่อที่จะ ด้านนี้ก็โอเคแล้ว สูตรนี้จะทำให้หมูมีความนุ่มนะคะ มีความนุ่ม แล้วก็อร่อย เราก็จะกลับทุกชิ้นเลย บางชิ้นก็ โอเคแล้ว เราก็จะได้หมูที่มีความ หอมนะคะ ก็จะได้กลิ่นของเต้าหู้ยี่นะคะ โชยขึ้นมาดูลักษณะของเนื้อก็จะมีความนุ่มนะคะ ดูด้วยสายตาก็จะมีความนุ่มอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะดูได้ด้วยสายตานะคะ นะคะ อันนี้ชิ้นนี้ก็ เกือบจะได้ที่ อีกสักครู่คงจะ สุกได้ที่ทุกชิ้นนะคะ สำรวจความสุกของเนื้อก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวปิด ไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เราจะเปิดดูครั้งสุดท้ายนะคะ ดู ตามเนื้อแล้วก็สุกแล้วนะคะ <laughs> น่ารับประทานมากเลย กลิ่นหอมด้วยค่ะ เราก็จะปิดไฟนะคะ เพราะว่าสุกแล้ว เราจะมาเริ่มทำ น้ำซอสหมูสามชั้นเรานะคะ วันนี้เราก็จะมี ฟักทอง มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็แครอทนะคะ มีน้ำสต๊อกนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ น้ำซอสเกรวี่ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็จะมีพริกไทยดำป่น นะคะ เพื่อที่จะให้ถูกใจรสชาติ ที่คนไทยชอบก็คือใส่พริกสดนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ จากที่กระทะที่เราใช้ย่าง เนื้อแล้วเราก็จะไม่ล้างนะคะ เราก็จะทำต่อเลย เราก็จะวอร์มกระทะก่อนนะคะ เราจะวอร์มกระทะก่อน ใช้ไฟ 800 นะคะ เราจะ เริ่มด้วยฟักทองนะคะ เพราะว่า ฟักทองจะสุก ยากกว่าผักชนิดอื่นนะคะ เราก็จะเอาฟักทองลงก่อน จะเกลี่ยให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อที่จะให้ฟักทองสุก ฟักทองสุกแล้วนะคะ เราก็จะ ตามด้วย หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศแครอทนะคะ นำไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน และที่จะละลายช้าก็คือน้ำตาลนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าววันนี้ เพื่อที่จะตัดรสความเค็มเพิ่มความกลมกล่อม ในรสชาตินะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปผัด ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาละลายก่อน จากนั้นเราก็จะใส่ ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศ ตามด้วย น้ำซอสเกรวี่ ซอสปรุงรสนะคะ พริกไทย พริกไทยดำป่นนะคะเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง หน้าตาน่าทานมากเลย เราก็จะใส่น้ำสต๊อกนะคะเข้าไปก่อนที่จะปิดฝานะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปผัด ตอนนี้น้ำก็จะมีความข้นนะคะ เราก็จะ ใส่น้ำใส่แป้งเดี๋ยวพักสักครู่นะคะตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ แป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดลงไปนะคะเพื่อความข้น ของน้ำ ซอสเรานะคะ มีความข้นแล้วนะคะ พอ แป้งสุกนะคะเราก็จะ เติมสีสันของพริกนะคะ พริกสด เพื่อที่จะให้ถูกปากรสชาติของคนไทยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ